นั่งรถทัวร์ด้วยใจคะนึงคิดถึงสาวเมืองยาโม ทางไกลตั้งหลายกิโล ไปเมืองยาโมด้วยใจรักแน่ ผ่านน้องแค่และเห็นหินกอง แสนมองเหลือเกินดวงแด เคยปวดร้าวเพราะสาวน้องแค่ เจ้าพลันแปรพี่แพ้หนุ่มหินกอง โยนทิ้งความเศร้า ที่ช่องเขา ทางเข้าปากช่อง หลงลมปากจนไม่ จากมอง
สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ฟิล์มกรองแสง ประดับยนต์นะครับแล้วก็จำหน่ายชุดคาราโอเกะลำโพงบลูทูธนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมครับเป็นชุดมินิคาราโอเกะ ที่การันตียอดขายต่อเดือนของเราที่สูงมากนะครับตัวนี้ แล้วก็2ตัวนี้ผมจะพามาชมครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะ คือแรกๆอ่ะผมจะทำแค่รุ่น10นิ้ว เพราะว่าถ้าเป็น12เนี่ยมันต้องมามีการโมหรือปรับปรุงอะไรค่อนข้างหลายๆอย่าง เพื่อ จัดสรร power amp ให้รองรับโหลดของ12นิ้วได้นะครับ ก็ผมตามคำเรียกร้องของลูกค้าครับลูกค้าขอมาเยอะว่าอยากได้ชุด12รุ่นนี้รุ่น10ขายดีมากครับแล้วก็มีลูกค้าส่วนใหญ่ทักมาว่าอยากได้รุ่น12นิ้ว ก็ ผมจะทำขึ้นมาให้แล้วนะครับรุ่น12นิ้วนะครับจะเป็นรุ่นนี้10นิ้วเราจะขายอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะขยับมาเป็นรุ่น12นิ้วนะครับก็จะขายอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับเพิ่ม 1,000 บาทนะครับ ได้รุ่น12นิ้ว แล้วก็ส่วนอันนี้ไฟ ลูกค้าเพิ่มนะครับถ้าเพิ่มไฟพร้อมสวิตช์ปิดเปิดก็350 บาท ถ้าเพิ่มเป็นไฟสเต็ปกระพริบ ได้แช่ได้แบบนี้ก็จะเพิ่มอีก100 บาทครับ ส่วนปี สวิตช์ส่วนปีจะเป็น Kevlar 759เหมือนตัว10นิ้ว ส่วนรุ่น 12 นิ้วก็จะมี power amp จะเป็น 5,000 วัตต์ แล้วก็ switching จะมีการโมเพิ่มไฟจาก 30 แอมป์เป็น 100 แอมป์ นี่เป็นรุ่น 12 นิ้วนะครับ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับ ผมมาให้ลองฟังเสียงหน่อยนะครับ ก็รุ่นนี้สำหรับรุ่น 10 นิ้ว 4,990 หรือ 12 นิ้ว 5,990 สำหรับลูกค้าที่สั่งไป 1 ตัวแล้วยังไม่พอ อยากได้เพิ่มอีก อยากได้ดังขึ้นอีก เสียงอิ่มขึ้นอีกก็ เราสามารถพ่วงได้นะครับ สามารถพ่วงได้ถึง 4 ตัวเลยนะครับ สามารถต่อพ่วงกันได้ถึง 4 ตัว อย่างตัวนี้ผมก็ต่อพ่วง มาที่ตัวนี้ พ่วงกันอยู่นะครับ เปิดก็คือเปิดที่ตัวเดียว แต่ตัวนู้นจะดังพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือจะดัง 2 ตัวพร้อมกัน ดังเหมือนกัน เท่ากัน แล้วก็คุมที่ตัวนี้ตัวเดียวครับ เพราะว่าผมเชื่อมต่อบลูทูธไว้ที่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงหน่อยละกันครับสำหรับตัว 5,990 บาท รุ่น 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้เราจะเปิด 2 ตัวพร้อมกันนะ
โศกเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะข้าเราเพียงดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตาไหล ริน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดินคนเหยียดยันกันทั่วว่าเป็นวัวลืมตีนดินเอ้ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตน เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้า มารักเจ้ากาคนเก่าได แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยัง
สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจัดให้แล้วนะครับตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับรุ่น มินิคาราโอเกะ12 นิ้วนะครับ 5,990 บาทพร้อมฟังนะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0639198785 นะครับอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทาง YouTube นะครับอาร์มออโต้ซาวด์นะครับเข้าไปชมรีวิวชมคลิป สินค้าไปเลือกสินค้าได้นะครับแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นเพจนะครับเพจร้านอาร์มออโต้ซาวด์นะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ชมรีวิวชมสินค้าหน้าเพจได้นะครับ นี่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นมินิคาราโอเกะ 5,990 บาทนะครับรุ่น 12 นิ้ว สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับโทรสายตรงหาผม 0639198785 ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือน